Phi Chadok ครับ Phi Chadok ขา พี่ดกครับ พี่ดกขา ไอ้ดกเล่น The Legion ให้ดูหน่อย จัดให้ครับแล้วก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มีคนขอเข้ามาค่อนข้างจะเยอะหรือน้อยไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าผมจะเล่นเซต perk ที่ทำให้เซอร์ติดสถานะลบถาวรครับอ่า เซตนี้เลยพร้อม add-on โคตรโหดโคตรอันตราย โดยผมจะนำเสนอ perk แรกก่อนเลยนะครับ โดย perk แรกจะมีชื่อว่า perk ทานานะครับ จะเป็น perk ถ่วงเกมของ The Nurse นะ เมื่อเราทำให้เซอร์เนี่ยบาดเจ็บหรือแขวนตะขอเนี่ยครับ จะทำให้เซอร์ทุกคนเนี่ยครับทำทุกอย่างช้าลง สองเปอร์เซ็นต์ นะ เหมาะสำหรับ The Legion นะครับเพราะ skill เขาเนี่ยคือการทำให้เซอร์บาดเจ็บแล้วก็สแปมไปเรื่อยๆนะฮะ มาในส่วนของ perk ต่อไปนะครับ จะเป็น perk ของโอนี้นะครับ มีชื่อว่าโลหิตกังวานนะครับ โดย perk ตัวนี้นะครับ เมื่อเราแขวนตะขอเซอร์นะครับ เซอร์ที่เหลือที่บาดเจ็บอยู่นะครับ เขาจะติดสถานะเลือดท่วมและหมดกำลังเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะฮะ perk ตัวนี้เพิ่ง nerf มานะครับ จริงๆเนี่ย สี่สิบห้า วินาทีนะ โอเค แต่ช่างเหอะ มา perk ต่อไปเลย perk นี้นะครับจะเป็น perk ตะขอหายนะของซีโนไบต์นะครับ มีชื่อว่าของขวัญความเจ็บปวดนะ เมื่อเรานำเซอร์นะครับไปแขวนตะขอขาวนะครับ จะทำให้เซอร์เนี่ยหลังจากออกจากตะขอเนี่ยเขาจะติดสถานะเวอะหวะและเลือดท่วมเป็นเวลา เก้าสิบ วินะครับ หลังจากที่ออกจากตะขอแล้วรักษาครั้งแรกเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยปั่นไฟช้าถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ มาในส่วนของ perk สุดท้ายนะครับจะเป็น perk ตีของตกของน้องหย่อยนะครับ เมื่อเราทำให้เซอร์บาดเจ็บนะครับ item ที่อยู่ในมือเขาเนี่ยจะตกหล่นทันทีนะฮะ และจะทำให้ item นั้นนะครับเสียชาร์จไปเรื่อยๆจนใช้งานไม่ได้นะฮะ แค่นี้ก็ว่าโกงแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูของ add-on กันนะครับ โดย add-on ตัวแรกนะครับจะเป็น add-on เข็มกลัดของ The Legion นะครับ เมื่อเซอร์รักษาสถานะแผลลึกสำเร็จนะครับ จะทำให้เซอร์เนี่ยรักษาตัวเองไม่ได้หรือติดสถานะผุพังเป็นเวลา หกสิบ วินะฮะ ย้ำนะครับสถานะแผลลึกที่เซอร์ต้องโดนเนี่ยครับต้องมาจาก skill บ้าดิดเดือดเราเท่านั้นนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับจะเป็นมีดสกปรกนะครับ เวลาที่เซอร์ใช้ในการฟื้นฟูหรือรักษาแผลลึกเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สี่ วินะฮะ ก็จบไปแล้วกับการนำเสนอนะครับ และนี่คือสายติดลบถาวร เครื่องเส้นนะครับจะเอาโมลิไปก็ได้หรือจะเอาเค้กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่รวมนะฮะ ไปเริ่มกันเลยครับ ร้านเหล้าของเพื่อน ที่ตุยไปแล้วนะฮะ ผมชอบด่านนี้แม่งสว่างดี เปิดมาก็เข้านี่ เปิดมาก็เข้านู่น เปิดมาก็เข้านี่ มีดทำครัวยังเป็นลายสลิปน็อตเลยอะ ผมชอบ skin เนี้ย เล่น killer ครับ เดินอ่ะ เดินเช็คตรงเครื่องเลย คนยังไงก็เข้าเครื่องครับ เห็นครับ เห็นครับ หลอกไฟวางไม้เรียบร้อยนะ เรียบร้อย เปิด ulti ดีครับ รออะไร มันไม่ได้มีแค่คนเดียวหรอก นั่นไง แม่งมีอีกหน่อหนึ่ง อยู่หลังตู้หรือหน้าตู้ อยู่นะ เอาเอาอยู่หน้าตู้อ่ะ เอ้ย อืม เสียดาย ผมน่าจะได้คนหนึ่งอ่ะอ่ะเรียบร้อยหลอกไฟหนึ่ง step หนึ่ง step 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 หรือไม่โดดก็ไม่เป็นไรครับตีของตกไปดิตีของตกไปดิอันนี้อะไร มาเฝ้าจะรอเพื่อนจะช่วยเพื่อน ตัวเองยังเอาไม่รอดนะฮะ quest ผ่านเฉยไป ulti ulti ไปเปิดเฟิงหมิน เปิดเฟิงหมินเอาข้างบนข้างบนยังไงครับข้างบนไม่เอาเฟิงหมินให้ล้มก่อนข้างบนเหลือคนสุดท้ายครับ จะควบหรือไม่ควบนี่ก็ไม่รู้นะฮะเอาวางไว้เรียบร้อยครับเฮ้ย กูบ้าปะเนี่ยนะครับ ขมลปั่นกดให้เขาลงมาดีกว่าเราขึ้นไปเขาก็กระโดดหนีเรามาฮิวเพื่อน เอออัจฉริยะปัญญา นิ่มนะฮะโอเค เช็คก่อน เช็คก่อนเสียงเหี้ยเออเอาใหม่เอาใหม่ ปั่นอยู่ปะเนี่ย ผม ผมว่าผมน่าจะ ผมว่ามันน่าจะมาช่วยเพื่อนอะแต่ไม่เป็นไรครับเราเรามาโชว์ส skill ก่อนเรามาโชว์สกง skill เรามาจับเชิงเซอร์ นะฮะนั่นไงกูว่าแล้ว ว่าแล้วมึงต้องลงมามึงมาฮิวเพื่อนนะเอด้าเอด้าเยี่ยมโอ้ ไอ้เหี้ย โว้ยล็อกหาแม่มึงกับตรงไม้ไอสัตว์ <laughs> หลอกไฟเรียบร้อย เชี่ยนี่ลุกขึ้นมาก็ล้มไอ้เชี่ยล็อกไม้ไอ้สัตว์เปิด ulti ไอ้เหี้ยอะไรอย่างดีล็อกไม้กูจะรั่ว เอาใหม่ครับมารอบนี้ไม่มีพลาดครับอย่างน้อยก็แลกแผลไปดิแลกแผลไปดิยังไงกระโดดข้ามไม้เรียบร้อยเพื่อนเอาเหี้ยลุกขึ้นมาคนหนึ่งไอ้เหี้ยคุ้มไหมเนี่ย มาเอด้าหลังเน้นๆแสบไหมล่ะนั่น กูอุ้มดีกว่าแขวน กูอุ้มแขวนดีกว่ากู ตีควบหมดไม่คุ้มไอ้ สัตว์ตัวนี้มันตีควบได้ก็จริงแต่แบบไอ้เหี้ยแม่ง เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บมา หน่อหนึ่งไป ทิ้งแผลไว้ให้กระโดดข้ามไปดิปึ๊บมายังไงครับโอ้โห หลอกตู้อีกคนนึงฮะปึ๊บหลอกก่อนปึ๊บเอาไม่วางจับเชิงกูได้นะมึงอ่ะเอาใหม่ครับอันนี้มึงโดนหลอกครับปล่อยเลยปล่อยเลยเอด้าแม่งอยู่ไกลอันตีหมดพอดีเรียบร้อยครับผมเออ ไปเติมไม้ดิ กูอุ้มเลยดีกว่า กูควบหมดน่าจะไม่คุ้มเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเขาฮิวแผลลึก skill แผลลึกเนี่ยที่ผมเนี่ยใช้ skill ไปตีเขาเนี่ย เขาจะติดสถานะผูกพังเขาจะฮิวกันไม่ได้ หรือว่าถ้าไม่ใช่เพราะว่าผมใช้ skill เนี่ยมันก็จะมาจาก perk ที่ผมเอามา ผมบอกเลยครับสถานะแผลลึกสถานะผูกพังหรือสถานะติดลบเนี่ย ที่เป็นผลลบกับเซอร์เนี่ยติดทุกเกมครับ หมดก็สแปมใหม่แค่นั้นเองครับใช้ skill ใช้ perk แขวนตะขอก็ได้ เนี่ยครับ ทรมานเซอร์ครับมันมันถ่วงเซอร์ดี อันนี้มันคุ้มครับ เนี่ยไม้ไม้ไม้ไอสัตว์ยังไงครับมึงก็ไม่รอดอยู่ดีอะครับ ไปแขวนตะขอเลยดีกว่า รักสะองสะอาดเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง มาครับไป แขวนตะขอขาวเลยดีกว่า เนี่ยครับ แล้วแบบยิ่งเขาติดสถานะเนี่ยสถานะแบบ ฮิวไม่ได้แล้วเขายังบาดเจ็บอยู่ เนี่ยครับมันก็จะมีผลกับ perk โอนี้ที่ผมเอามาก็คือเขาจะติดเลือดท่วมเลือดท่วมไม่พอมึงหมดกำลังให้แม่งใช้ตายยากหรือ perk อะไรไม่ได้เลยไอ้เชี่ยทุกอย่างโกงไอ้สัส เครื่องนั้นน่ะไอ้เครื่องนั้นน่ะมึงบ่อยละ มึงบ่อยละเซอร์มึงวนบ่อยแล้วเครื่องเนี้ยมึงเปลี่ยนเครื่องเหอะเดี๋ยวมึงก็ สู่ขิดหรอกเดี๋ยวก็สู่ขิดไปคุยกับลากมะม่วงมะม่วงแม่ง เดินแต่ตรงนั่นน่ะเนี่ย ไปแขวนตะขอเดิมครับ จั๊ว นะฮะไป ตืบเครื่องครับผม ไปหาเหยื่อต่อครับยาวๆครับ เซอร์เซอร์มึงก็เนี่ยเห็นไหมแม่งเซอร์ขี้เกียจฮิวกันมากอะ ฮิวช้าฮิวลำบากต้องมาฮิววนไปวนมา แม่งก็วิ่งแบบนั้นแหละ เหมือนเหมือนแบบโนวันนะครับเหมือนโนวันต้นเกมอะ นะอ่าเริ่มฮิวเริ่มฮิวกันเสร็จแล้วเริ่มฮิวกันเสร็จแล้วก็เปิด ulti ใหม่แค่นั้นเอง เดี๋ยวผม <laughs> เออกลับไปดูกัน ขออนุญาตกลับไปดูนะครับ มันจะนับว่าเฝ้าไหมเออมันไม่นับหรอกเราแค่กลับไปดู เราแค่คุมโซนนะฮะ <laughs> ถุยเออ เดี๋ยวแม่งอยู่แถวๆนั่นไงเห็นละเห็นละโอ้โหไม่วิ่งไปช่วยเพื่อนอ่ายังไงยังไงยังไง ยังไงมึง ทำกูงง อิเชียเอด้าแป๊บนึง เรียบร้อยเสียสละเสียสละเพื่อทีมเข้าตู้ เข้าตู้หยุดอันติโอ้โหยคุ้มไหมเนี่ยคุ้มแหละไป ไปเป้าหมายนะฮะไปเหลืออีกสองตัวตัวหนึ่งโดนไปแล้วอีกตัวหนึ่งก็อ่ะ นะเห็นเห็นนี่เหี้ยคนเจ็บด้วยเฟิงหมินมา นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งล้มเดี๋ยวแม่งก็ ไอคอเด็ดแม่งจะมาช่วยป่ะไม่รู้ ก่อนอื่นต้องเคลียร์ไม้ก่อนเคลียร์ไม้บ้านใหญ่ให้มันครบก่อน ผมแนะนำเลยเริ่มเกมเนี่ยมาเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเคลียร์ไม้บ้านใหญ่ แม่งที่จูโคตรดีอ่ะตรงเนี้ยเสียเวลามากอ่ะ ตรงหน้าต่างก็ดีข้างบนก็ดี ไอ้เหี้ยไม่ปั่นไปช่วยเพื่อนสัตว์กูอยากเห็นหน้าคนช่วยเว้ย <laughs> คนช่วยแม่งอยู่ไหนวะ เรียบร้อยเฟิงหมินไปอันติเข้าตู้ไหมไม่เข้าไม่เสียสละเพื่อทีมไม่เป็นไรแต่วางไม้ครับขอจ้วงได้ไหม ไม่เข้าตู้เรียบร้อยครับถ้าเข้าตู้เมื่อกี้กูน่าจะพลาดไปจ้วงลมด้วยแหละ <laughs> ไป ใครมาปั่นอีก เอด้า หลังเน้นๆหลังเน้นๆหลังเน้นๆเลยไม่มีใครก็ขอเอด้านี่แหละขอคนเดิมนะไม่โกรธกันนะเธอ ไป ห้องวีไม่ต้องหรอกกูให้ตะขอขาวเลยไป จัวไป สี่เครื่องเครื่องไม่เดินสักเครื่อง ไปแล้วคนหนึ่งโดนแขวนคนหนึ่ง เฟสสุดท้ายแล้วบางคน สี่เครื่องครับ นะช่างมันเถอะเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขา ไอ้เหี้ยกูจัดเบิร์กมาซะขนาดนี้เขาอยากปั่นให้กูแหละ <laughs> เขาไปฮิวกันไหนตอนไหนแล้ว เช็คเครื่องดิ เรียบร้อยมีเสียงเดินเสียงเดินเครื่อง คอเด็ดชอบอยู่ตรงเนี้ยคอเด็ดแม่งชอบอยู่แถวเนี้ยกูเห็นเดี๋ยว ไอ้เหี้ยมืดก็มืดไอ้เหี้ยเดี๋ยว นี่ไม่มีครับเดินกวาดหญ้าให้หมดเลย นะ เนี่ยโอ้โหมีหญ้านูนๆมีหญ้าออกมาก็ต้องแบบว่าตกแต่งหญ้าสักหน่อย นูนออกมาแบบนี้หลอกไฟโอ้โห วิ่งฉีก วิ่งฉีกกระโดด อ่าหลอกไฟ ไม่หลอกครับไป หลอกไหม วางไหมวางไหม สวยหลอกไหมโอเคมึงวิ่งฉีกแล้ว ชิ้นนี้เริ่มวิ่งฉีกนะ กูก็เดินตรงอย่างเดียวเอาโอ้โหเหี้ยเฉียวหน้าหลอกไฟ โอ้โหไอ้โอ้โหไอสัตว์วิ่งอีอีเชี่ยวิ่งดูดูดูวิ่งวิ่งไอสัตว์กระทืบกัน ไอเชี่ยเดี๋ยว น่ะ เข้าตู้ไหมนี่ไอสัตว์ เนี่ยไอเชี่ยอีกาบินไอสัตว์เกือบหลงกลมึงเข้าตู้แล้วเห็นมึงเข้าบ่อย เนี่ย เหี้ยพื้นโล่งเรียบร้อยครับ ยังไงมึงอะมา ตะขอใกล้ๆเลย จัวไป อีสัตว์คอเด็ดมึงหมั่นไส้โอ้โหเครื่องแม่งจะเสร็จแล้วไป เดี๋ยวแม่งมีเครื่องผมว่าเครื่องมันต้องคืบหน้าสัก หนึ่งถึงสองเครื่องอะ มันจะอยู่สี่เครื่องไม่ได้ดิมึงมาวิ่งเล่นกันอาเค กำลังจะพูดเลย ไปกูเดินไปเครื่องนั้นแหละมึงเสร็จเครื่องนู้นกูก็เดินไปเครื่องนู้นอ่ะมึงเสร็จนี่กูก็เดินไปนี่อ่ะ <laughs> ชีวิตกูมีแค่นี้แหละเดินเข้าหาเครื่อง เครื่องแม่งไม่ได้เดินมาหากูนี่ อีสัตว์เดินอีสัตว์เดินไปนู่นแล้วไปโอ้โหคอเด็ดมึงเดินมาทำไม มึงเดินมามึงคิดว่ากูไปไหน เปิดอันเตะเอ้ย หาให้หมดสามตัว กูไม่ยิวกันหรอก เรียบร้อย ใครเอ่ยเอด้าไหมเอด้าหรือเฟิงหมินเอด้าหลังเน้นเน้นแสบไหมนะ เรียบร้อยเฟิงโอ้โหปั่นเสร็จพอดีเหลือสองเครื่องดีมากคืบหน้าครับแบบนี้ดิ ยังไงครับยังไงครับของางจ้วง วางไม้ไหมโอเคหยุดอันตีก่อน หยุดอันตีหลอกไฟ ง้างโดนนะครับ อันนี้ยังไม่โดนแขวนเลยสักรอบไป อีหูกระต่ายปะ ตะขอขาวเลยครับ ดีสุดในเกม โหอีสัตว์ยังไม่โดนแขวนเลย แม่งเพื่อนดีจัดไอ้นี้แม่งปั่นไฟยาวๆ มันหลบหัวกูหลายรอบอยู่ไอ้เนี่ย เรียบร้อยครับเอด้าเดินไม่ทิ้งรอยเท้าแบบนี้เนี่ย ตัวเอด้าก็น่ารักแล้วเนี่ย เรียบร้อยโอ้โหอีสัตว์ล็อกกล่อง แม่งเดี๋ยว <laughs> ยังไง โอ้โห เหมือนเหมือนกับว่าผมน่าจะโฟกัสที่จุดเดียวนะครับ น่าจะโฟกัสที่จุดเดียวนะครับเนี่ย โอ้โหมานี่ไปไหนว่าจะปล่อยแล้วเชี่ยที่ข้ามหนีไปไม่ต้องโมลีหรอกแขวนแม่งให้หมดอะ อีเฟิง ยังไงยังจะปั่นไฟโอ้เครื่องช่างแม่งละปั่นเสร็จปั่นไปเลยหลอกไฟเรียบร้อย ยังไงโอ้โหเอาอีตัวอยู่ใต้ดินไม่ต้องเปิดหรอกเอาอีตัวข้างบนให้ล้มหรอกคอยไปซ้ำอีตัวล่าง ยังไงโอ้โหเดินเข้าบ้านเล็กก็หวานเลยสิครับ ไม่มีไม้ให้เล่นนะกระโดดก็โดนสิครับไป เล่นอีตัวล่าง อีคอเด่นอยู่ข้างล่าง แหมมึง ไม่ต้องมาเนียนอีสัตว์เห็น ยังไงมึงอะ โอ้โหวางของกูก็ไม่เอาอะ กระเป๋ายากูไม่เอาอะ อย่างน้อยกูขอเอากุญแจแดงอะ ถ้าจะให้อะ เรียบร้อยชักปลั๊ก อีสัตว์สองตัวกูกูแขวนบอทเลยเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรครับ มาเก็บสี่ครับไม่ได้มาอะไร กูไม่โมลีละไอ้เหี้ยรำคาญแต่ละตัวเบื่อ อีสัตว์ลงไปเลยมึงอะ จัว บาย ยืนเฝ้าตรงนี้แหละยืนเฝ้าบอทไม่เป็นไรหรอก เล่นกับบอทไปส่งท้ายอันตีก่อน ปึ๊บอ้าวกูได้แค่สี่จัวไอ้เหี้ยวืดเลยกูขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะในคลิปนี้อาจมีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ